สวัสดีครับเข้าป่าหาหน่อไม้ครับมื้อนี้ มีคนมาหาก่อน ได้เหลือแต่หน่อสั้นๆไว้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เนี่ย หน่อพองามนี่แหละมึง หาหน่อไม้ครับมื้อนี้ แลงพาพี่น้องแกงหน่อไม้ อย่านางก็ได้แล้วพุ่น นี่สอบ
ขอบคุณเจ้าเบิ่งมาเด้อ
มึงห้อยเพิ่นมาเอาที่ละนี่ มันปอกใส่นี่เลย
ขอบคุณเจ้าเบิ่งมาเด้อ
มาทันเบิ่งอยู่เดี๋ยว ย่างไปเบิ่งก่อพุ่นน้ำ
คนเราอยู่นี่แต่ว่ามันมีคนมาเอาแล้ว
ห้อยหยังนี่ ไข่หยัง
ต้องมาไข่หยังจะมาเอา
ไข่งูแล้วนี่
ฮะ
ไข่งูมั้ง
บ่ไข่งูเป็นจังซี่
บ่มีก่อนนี่ก็เบิดแล้วนี่มีหน่อเดียวห้อยตัดขอลอยอยู่นี่
โอ้ก็จะเฮ็ดเจ็บแต่ว่า
มาบ่ทันเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคักโพดจะหลอนนี่ ดีนะมันได้
ต่อได้ก็ขาวเปิ้นๆอยู่
บ่เห็นมีซื้อตัวนี้
พุ่นห้อยตัดพี่น้องเอ้ยพุ่นสอง สองหน่อ เอาซ้ำมีนี่ล่ะ งัดทั้งงัดเอา แกงซ้ำใดกันเสียเพื่อเอานั่นล่ะ
ดีเด้หน่อไม้เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นนี่ทำไมกันนี่
นี่น้อยเข้มๆจักหน่อย โอ้ถือฝนแล้วมันซัดดีขนาดแล้วหน่อไม้แป๊บเดียวมันก็ซัดพุ่น
โอ้เป็นโตผู้ใดว่ามากินเนี่ย
เอาบ่น้อยนั่น
เอาแมงหมดล่ะ
เอารถ ดึบชึบมัน ให้น้อยแต่แห้งหวานดีโอ้บ่น้อยเด่น มันถมดินเด่น พี่น้องบ่น้อยเด่น ว่ากำลังพองามเลยนี่
กำลังสิเกิดขึ้นมาอีกนี่
นั่น ชึบ เอาว่าได้เติมกัน
นี่ว่าเอาแมงหลอนเหมือนกันล่ะ
อยากก็มาอยากมือเดียวกันเนาะผู้มาหาก่อนก็ได้พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งห้อยเพิ่นเด่น ขาวๆอยู่นั่น ว่ามันห้อยเจ้าของเล่น นี่บ่น้ำมันนี่ขวดเบิ่งเด้อ หมดแล้ว ได้อยู่พี่น้องสีหาน้อยอยู่พุ่น กับยานาง นี่ละเลี้ยวแรงอยู่ดอกเอา เดี๋ยวสิไปแกงสู่พี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้ใส่มดแดงพร้อม มีไข่มดแดงอยู่เฮียน ใส่ไข่มดแดงให้พี่น้องเบิ่งพร้อมเด้อ มีบ่อาจารย์ นี่นี่ห้อยหยังไม่กินไข่ แน่แดงๆอยู่พี่น้อง ในป่าดินี่ป่าดงดิบเลยนี่ อับชื้นขนาดเลยป่านี่ เอาละ
สับเมียงเอ้ยเดี๋ยวต้องนัว
ฟ้าไปไปห้อง ย่านงู พุ่นน่ะ เลี้ยวเห็นขี้กือว่ามันท้ายขวดเรา
ขวดลองงานอยู่ห้าขวดพี่โอ้ย
ไปไปพี่น้องย่านงู เดี๋ยวเป็นแกงให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านเบิ่งเด้อบัดนี้
บ่ได้ของครับ
เบิ่งเลยพี่น้องทางมาเอามาละใหม่ คักบ่พุ่น ปลาดงดิบก็คักเด้นี่ พุ่นมันขึ้นไปพุ่น หญ้ายังบุ่นมันค่ายคือหน่อไม้นี่บ่น้องบัดนี้ ครับพี่น้องได้หลายอยู่ ได้ปลาเกลือพุ่นนะ พุ่นอย่านั่งก็ลกเคียนมาเลย เดี๋ยวมันไหลพุ่นนะ หลายอยู่ที่มองได้หลายอยู่ พุ่น ได้อยู่ครับพอได้แกงนี่ละ พอได้แกงพอได้แกง มันบางๆแล้วก็ไปต้มครับ
เอาไว้นี่เนาะ ก็อาบน้ำเอาไป
ครับพี่น้องฝานแล้วเขาก็เอามาต้ม ต้มน้ำนิดเดียวให้มันหวานครับให้มันเศร้าขม
พี่เองก็ได้
จังหน่อย แกงให้พี่น้องเบิ่งครับ ใส่ไข่มดแดงพร้อม ใส่ข้าวเบียร์ได้พี่น้อง
เก่งนะเก่งไหมเก่งเก่ง
ใส่น้ำยานางครับพี่น้อง
โอ้มันจะได้เด้งขึ้นมาแล้วบัด
มันไปบอกถึงฟังอยู่ บอกอย่างไม่ผ่านว่าไปอย่างนี้
เหนียวตุยๆเลยเจ้า
เออ
ก่อนเหรอ
เอาหน่อยกินน่ะลองใส่กินมาโอ้ยเนี่ยมันสอนฟังอยู่อย่างนี้
ผ่อนเดือนละหรือว่าทั้งหมด2,000
พ่อ
กว่าบาท
ต้องไปเห็นเหนียวเลยบ่ต้องมีน้ำ แข็งเหนียว
บ่ได้ว่าโค
ยิงนี่ลอยใส่หน่อย
คนครบนั่นต่างหากอันนี้เพิ่นเว้ากันซื่อ
ไปได้แล้วมือนี่
เอาอันนี้พักไปก่อน200 กว่าบาท เออเออ
ลุงโคตรชื่ออะไร
เรา
มันซื้อ300 มีเงินไหม มีเงินตู้ธนาคารมันตาย
ตู้กดบ่ได้มันก็ไปโอนให้เพิ่นอยู่หั่น
ตู้ตายกดบ่ได้
ต้องให้โลแกก่อนเกมได้ตัวไหนอยู่
เส้นเสียบ่ได้เส้นบ่ได้
โลไหม
ตู้ก็กดบ่ได้ไปแล้ว
เดี๋ยวเราตังก่อน
ซื้อยังนี่
เราถามซื้อเรา
เดี๋ยวรอตังก่อน
มันกดบ่ได้
แจ็คลอง
ร้านไหนก็ได้เอาเสียงสูง
เขามีบ่อยู่นี่
มี
เราลองสาย
แล้วถามให้เกี่ยวอีกก่อน
ตักขึ้นมาให้นะทัพพีนะ
ไอ้ที่มันกด
ตักขึ้นมาใส่กล่อง
ตู้กดขึ้นเจ้าเกี่ยวเกี่ยว
ไข่มดแดงนี่นะ
เพิ่นกดได้เพิ่นกดไป
ผมก็พากันกินเก่งเลย
มีบ่ได้